สวัสดีครับยามบ่ายของวันที่ 24 นะกรกฎาคม คุณแสงเดือนวิไลพันธ์เข้ามามาริกาเงี้ยเกิดสมานปานสมบูรณ์ ณัฐพล นะครับ ดลพร นวลพันธ์สืบสะอาดด้วยนะครับ แล้วก็คนที่กำลังชมการถ่ายทอดสดอยู่ทุกคนมนตรีศรีมงคลอะไรด้วยเนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะบวก200กว่าไปแล้วครับ ก็ โจวัชรพลด้วย พัทริยา จิราพรตาลทิพย์ณพดลพลประถม ดาโดมอนหรือเปล่าครับ ดวงรัตน์เชยหงอม สวัสดีตอนบ่ายทุกท่านนะ ต้องตาประภาจันทระดลหรือเปล่าครับ หัตไทยเฮสซี สวัสดีตอนบ่ายนะครับ กรณิตมุ่งนากลาง ลมชลีหรือเปล่าครับ กิมมี่ พอมี สุนานามสอนหน่อยนะคะ สายลมที่พัดผ่าน สุภาพบุรุษกงจักรพิฆาตราตรีจากโคราชด้วยนะครับ วลัยพุทธ นะครับนี่ยินดีต้อนรับครับ สมหมายขจรเขจรจิตเหรอ อิสริยา ศักดาศิลปะดอนบม บุษบา ไก่ชนเพชรถ้ำทอง พงศิริSN ช้างมาเหรอฮะเดวิล ไอดินกลิ่นฟาง นันทวัฒน์วรกิจ อิรกิจคนไม่ใช่หายใจก็ผิด ต่อนะครับ อาทิตย์ จากสระแก้วด้วยนะครับ อะไรแมงป่องนะครับสระแก้วพัชริดาเชียงตุง โอเอนะคะ นอขนอสวัสดีครับปอสวัสดีครับไอดินกลิ่นฟางสวัสดีครับพี่ประหลัดสวัสดีครับ อัครภูกฤษจรัส วีระวงศ์แปดริ้วเสียงชัดเจนภาพชัดความหล่อท่านประหลัดชัดเจนครับ ขอบคุณนะ นครพนมก็ชัดนะครับอัศมาบอก ปรินเซส แอสริยาพรนะสวัสดีครับ ณัฐาดีไก่ชนฝรั่งใจปั้มนครพนม เอาละทักทายก็อาจจะไม่ครบทุกคนก็ขออภัยแล้วกัน ในช่วงบ่ายๆแบบนี้เนี่ยก็ พรุ่งนี้จะมีการประชุม คณะกรรมการ นะครับพรุ่งนี้มีการประชุมคณะกรรมการ ก็ญาตดูก่อนนะครับ เพิ่งจะเห็นหนังสือเหมือนกัน พรุ่งนี้มีประชุมคณะกรรมการกลางการสอบแข่งขันพนักงานส่วนท้องถิ่นนะครับ ที่เราเรียกกันว่ากสธ.นะครับก็ พรุ่งนี้มีวาระที่สำคัญก็คือแนวทางการปฏิบัติเกี่ยวกับการกำกับดูแลการสอบแข่งขัน พนักงานส่วนท้องถิ่นนะครับ แล้วก็แผนดำเนินการติดตามและป้องกันการทุจริต แล้วก็มีประกาศคณะกรรมการกลางการสอบแข่งขันพนักงานส่วนท้องถิ่นเรื่อง การแจ้งเตือนเกี่ยวกับผลการทุจริตการสอบ แล้วก็เรื่องที่ 5.4 คือประกาศรับสมัครสอบแข่งขัน นั่นก็หมายความว่า วันพรุ่งนี้ ถ้าไม่มีอะไรติดขัด พรุ่งนี้ถ้าไม่มีอะไรติดขัด หลังจากที่คณะกรรมการกสธ.ได้ประชุมกันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว และได้ พิจารณาเรื่องที่ ฝ่ายเลขาเสนอมาให้พิจารณาเนี่ย มีอยู่เรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องประกาศ รับสมัครสอบแข่งขัน เป็นหนึ่งในเรื่องที่จะพิจารณากัน ฉะนั้น เป็นไปได้ว่า 25 กรกฎาคม 60 ก็คือวันพรุ่งนี้เนี่ย จะมีประกาศ รับสมัคร นะครับมีประกาศรับสมัคร สอบแข่งขัน นะครับพนักงานส่วนท้องถิ่นในวันพรุ่งนี้เลยก็คือวันที่ 25 เลื่อนจากวันที่ 19 มาประมาณ 6 วัน นะครับอันนี้ผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะ เท่าที่ทราบข้อมูล ตอนนี้เรื่องมหาวิทยาลัยก็คงจะจบเรียบร้อยแล้ว และทราบว่า น่าจะมีการ ทำพิธีลงนามหรือว่าทำสัญญากันนะครับ ในวันที่เราประชุมคณะกรรมการกสธ.ในวันพรุ่งนี้ด้วย เพราะฉะนั้นใครที่ ได้อ่านหนังสือไว้ ใครที่ได้เตรียมตัวไว้ ใครที่ ตั้งใจจะมาสมัคร เพื่อ สอบแข่งขัน พนักงานส่วนท้องถิ่นที่คณะกรรมการกสธ.ดำเนินการเนี่ยท่านก็ต้องเตรียมให้พร้อม นะครับท่านต้องเตรียมให้พร้อม เข้าใจว่าวันพรุ่งนี้ น่าจะเป็นช่วงบ่าย ประกาศ รับสมัครสอบแข่งขันก็คงจะขึ้นแฝง ในเว็บไซต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นของกรมส่งเสริมหรือว่าเว็บไซต์อื่นๆที่มันจะกระจายกันไปทั่วเนี่ยนะครับ เข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับอันนี้ก็คือ ผมเป็นคนสันนิษฐานจากการดูวาระการประชุมที่จะมีการประชุมวันพรุ่งนี้นะครับ อันนี้ผมสันนิษฐานเอาไว้และคิดว่าไม่น่าจะเลื่อนแล้วนะครับเพราะว่า ถ้าเลื่อนไปจากนี้เนี่ย วันที่สอบท่านก็คงจะ เห็นแล้วนะครับว่า ท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นท่านได้ทำหนังสือแจ้งเวียนไป ทั่วประเทศเหมือนกัน แจ้งเวียนไปว่า เรา มีมติที่จะให้มีการสอบ ภาคกขเนี่ยในวันที่24 กันยายนนะครับ24 กันยายนก็จะเป็นวันสอบแข่งขัน เพราะฉะนั้น นะครับเพราะฉะนั้น การรับสมัคร วันพรุ่งนี้ต้องประกาศถ้าจะสอบวันที่24 กันยาเพื่อไม่ให้ ล่วงเลยไปถึงเดือนตุลาคมนะครับซึ่งมีพระราชพิธีสำคัญอยู่นะครับ อันในวันพรุ่งนี้หลังจาก ประชุมคณะกรรมการกสธ.เสร็จ นะครับผมเองก็ คาดการณ์เอาไว้ว่า ฝ่ายเลขาก็คงจะ นำประกาศฉบับที่เราเห็นชอบในที่ประชุมเนี่ย ให้ท่านประธานลงนามหลังจากเลิกประชุมได้เลย นะครับ แล้วก็ คงจะไปรับสมัครเอา น่าจะเป็น เดือนสิงหาคมอาจจะเลื่อนวันรับสมัครไปนิดนึงนะครับจาก หรืออาจจะไม่เลื่อนวันก็ได้นะครับต้องไปนับวันดูก่อนว่าประกาศ10 วันนะครับก่อนประกาศก่อนรับสมัครเนี่ย10 วันทำการอะไรเนี่ยนะครับเดี๋ยวไปไล่ดูวันก่อนนะครับถ้าไม่เลื่อนการรับสมัครก็น่าจะ เริ่มรับสมัครได้ตั้งแต่วันที่ ต้นเดือนสิงหาคมก็คือประมาณวันที่7หรืออาจจะขยับไปบ้างก็เป็นวันที่8 9 หรือ 10 ไปประมาณนี้สิงหาคมก็น่าจะรับสมัครได้มันถึงจะไปสอบได้เอาเดือน ปลายเดือนกันยายนนะครับงั้น 2 เดือนจากนี้ไปนับจากวันพรุ่งนี้เนี่ยคนที่กำลังจะสอบแข่งขัน ก็ไปเตรียมตัวให้พร้อมครับ วันนี้ก็มีข่าวส่งมาว่ามีบางคนเขาส่งข้อความมาหาผมใน Messenger ว่า เอ๊ะเขาทำเหมือนกับพูดผมไม่แน่ใจนะครับแต่พอผมจะตอบกลับผมส่งข้อความกลับไม่ได้ เขาบอกว่าไหนมีการอะไรนะ ดำเนินการสอบแข่งขันอย่างสุจริต แล้วทำไมนี่ไปเสียค่าติวมา 5,000 บาท แล้วก็มีการติดต่อว่า สอบผ่านแน่นอน 500,000 หรือ 600,000 บาทให้ไปจ่ายประมาณเนี้ยผมส่งข้อความกลับอยากขอข้อมูล แต่ปรากฏว่าเหมือนเขาบล็อกผมอะนะครับไม่ยอมรับข้อมูลบล็อกผมผมอยากได้ข้อมูลพวกนี้ฮะที่ใครไปทำอะไรมาแล้วมีคนมาติดต่ออะไรเนี่ยครับ ผมอยากได้ข้อมูลกลับแล้วก็ไปเขียนข้อความคล้ายๆกับว่าเอ๊ะสุดท้ายจบที่ว่าเอ๊ะ ตัวท่านนะอยู่เบื้องหลังหรือเปล่าประมาณเนี้ยผมก็อ้าว ผมก็เลยพยายามติดต่อกลับไปว่าคุณไปได้ข้อมูลอะไรจากไหนมาอยากได้ข้อมูลส่งให้กับคณะกรรมการป้องกันการทุจริตเพื่อไปช่วยกันดูนะใครที่มีข้อมูลว่ามีคนไปติดต่อเนี่ย โดยเฉพาะแล้วในห่วงนี้เนี่ยผมก็จะว่ามีการอ้างหรือว่าไปติดอะไรก็แล้วแต่นะครับอ้างใครหรือใครก็แล้วแต่ที่น่าเชื่อถือได้อะว่าสามารถช่วยเหลือได้รู้จักคนนู้นคนนี้เนี่ยอย่าไปเชื่อนะครับแต่ว่าผมอยากให้ท่านหาข้อมูลอัดเทปอัดเสียงอัดภาพอัดวิดีโอหาเบอร์โทรศัพท์เขาให้ไปติดต่อที่ไหนโอนเข้าบัญชีอะไรท่านช่วยเป็นหูเป็นตากันหน่อย ถ้าเราต้องการได้ความยุติธรรมในการสอบเราก็ต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตานะครับทำหน้าที่เป็นสายลับกันให้ผมหน่อยนะครับแล้วก็แจ้งมาใน Messenger ส่วนตัวหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเราต้องช่วยกันงั้น ในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับก็ ผมคาดการเอาไว้นะครับผมคาดการเอาไว้ว่าก็คงจะจบแล้วก็น่าจะประกาศได้นะครับถ้าไม่ติดขัดอะไรนะครับถ้าที่ประชุมไม่เห็นเป็นอย่างอื่นหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ผมเองก็อยากให้มันจบเร็วนะครับส่วนท่านที่กำลังรอสอบในสายบริหารนะครับที่มีอนุกรรมการอีกหนึ่งชุดเนี่ย เมื่อวันที่ผมไปประชุมคณะกรรมการกท.นะครับเมื่อ วันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้ สอบถามแล้วก็บอกว่า เรื่องการสอบสายบริหารอำนวยการหรือหัวหน้าฝ่ายนะครับจาก บริหารต้นไปบริหารกลางบริหารกลางไปบริหารสูงอำนวยการต้นกลางสูงเนี่ย เขาบอกว่ารอท่านรัฐมนตรีลงนามในประกาศนะครับ อนุกรรมการชุดนี้ถึงจะประชุมได้นะครับก็คืออนุกรรมการชุดนี้มีอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นคือท่านจรินเนี่ยเป็นประธาน แล้วก็มีตัวผู้ทรงมีใครนะครับถึงจะประชุมกันได้งั้นก็ รอนิดหนึ่งนะครับผมก็จะว่าพอรัฐมนตรีลงนาม โดยเท่าที่สัมผัสท่านอธิบดีเนี่ยท่านก็เป็นคนไม่ช้านะครับ ทำอะไรค่อนข้างจะเร็วอยู่เหมือนกันงั้นคนที่จะสอบอำนวยการและบริหารก็เตรียมความพร้อมเอาไว้นะครับ ตอนนี้มีอะไรที่ ตำแหน่งอะไรที่ท่านจะสอบขึ้นอย่างเช่นอำนวยการต้นไปเป็นอำนวยการกลางก็ไปดูไว้หน่อยว่าอำนวยการกลางก็ต้องรับผิดชอบมาตรฐานในตำแหน่งอำนวยการกลางถามว่า ต้องทำอะไรบ้างก็ไปดูแล้วก็หาหนังสือที่มันเกี่ยวกับหน้าที่ของอำนวยการกลางเนี่ยมีอะไรบ้างงานในหน้าที่ท่านก็ไปอ่านบริหารก็เช่นเดียวกันนะครับทั้งบริหารทั้งอำนวยการเนี่ยท่านจะขึ้นไปตำแหน่งอะไรไปดูข้อเปรียบเทียบตำแหน่งที่ท่านนั่งอยู่เดิมกับตำแหน่งใหม่ ตำแหน่งที่นั่งอยู่เดิมท่านต้องรอบรู้ทุกเรื่องที่มันเขียนในมาตรฐานตำแหน่งนะครับแล้วในตำแหน่งใหม่ที่ท่านจะไปสอบมันมีอะไรต้องรู้เพิ่มขึ้นนะครับรวมทั้งเหตุการณ์บ้านเมืองปัจจุบัน หรือว่าไทยแลนด์ 4.0 อะไรเนี่ยท่านต้องไปดูนะอันนี้ก็ฝากเอาไว้แล้วกัน ผมคงจะส่งข่าวในช่วงบ่ายๆเพียงเท่านี้ครับไม่มีอะไรที่จะมานำเรียนท่านอยากจะนำเรียนแค่นี้ว่า ผมได้รับแจ้งเป็นหนังสืออย่างเป็นทางการแล้วว่าพรุ่งนี้มีการประชุมนะครับแล้วก็จากวาระการประชุมก็น่าจะมีการประกาศ ในวันพรุ่งนี้สำหรับการรับสมัครสอบแข่งขันของพนักงานส่วนท้องถิ่นวันรับสมัครก็น่าจะเป็นเดือนสิงหาคมเช่นเดียวเดิมนะครับอาจจะเลื่อนจากวันที่กำหนดไว้เดิมสัก 2-3 วันส่วนวันสอบยังคิดว่า ถ้าทำอย่างเนี้ยนะครับตามวาระเนี่ยน่าจะเป็นสอบวันเดิมอยู่คือปลายเดือนกันยาต้องสอบให้เสร็จนะครับอันนี้ก็ น่าจะเป็นสิ่งที่สร้างความมั่นใจให้กับพวกเราได้ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับที่กำลังติดตามชมนะครับผมก็คงจะมีเท่านี้เนาะขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามในช่วงบ่าย ส่วนท่านที่ติดตามเรื่องของการประชุมกกลางในเรื่องของสิทธิสวัสดิการค่ารักษาพยาบาล หรือว่ากองทุนเห็นว่าบางที่เดี๋ยวนี้เบิกไม่ได้นะครับ ทุนการศึกษาเรื่องเครื่องแบบเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ท่านตามผมไว้เนี่ยกกลางเขาเลื่อนประชุมจากวันพฤหัสที่27นี้กลายไปเป็นวันที่31วันจันทร์เดี๋ยวผมจะมาแจ้งให้ท่านทราบแล้วกันนะครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ